จะมีทางใดให้เธอมีสุข สุดทางสุดไกลเท่าใด แต่ไม่เคยท้อพร้อมจะก้าวไปไม่เป็นไรใจฉันมีเธอ เส้นทางยาวไกลโยงใยทั่วทินสุดแผ่นดินสุดขอบฟ้าไกล ภูผาเขาสูงทะเลกว้างใหญ่สร้างด้วยใจด้วยมือของเรา หัวใจของงานกรมทางที่ได้สร้างเส้นทางทั่ว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการสื่อกลางทางหลวงนะคะรายการสดจากกรมทางหลวงค่ะเมื่อสักครู่ช่วงต้นรายการเราจะเห็นภาพเรื่องของสถานีตรวจสอบน้ำหนักบรรทุกแล้วก็จะมีภาพของรถบรรทุกนี่แหละค่ะคือประเด็นที่วันนี้กรมทางหลวงจะนำเสนอนะคะหลายท่านที่ใช้รถใช้ถนนของกรมทางหลวงนี่แหละเราจะสังเกตว่าไม่ว่าเราเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่เอาภาษาชาวบ้านกันแล้วกันเราจะเห็นด่านชั่งของกรมทางหลวงเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีความรู้เรื่องนี้มาฝากกันและที่สำคัญนะคะวันนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่เรานำเสนอนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะผู้ใช้รถบรรทุกหรือว่าผู้ประกอบการแต่เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนที่ใช้ทางหลวงทั่วประเทศด้วยและขณะเดียวกันช่วงท้ายรายการวันนี้นะคะเราจะไปตรวจสอบความคืบหน้ากรณีสะพานต่างระดับหนองขามที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีทรุดด้วยนะคะจะได้ทราบความคืบหน้ารวมถึงที่มาที่ไปว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรเพราะว่ามีหลายท่านสอบถามกันเข้ามาค่ะแต่สำหรับเรื่องของน้ำหนักบรรทุกวันนี้นะคะผู้ร่วมรายการของเรา3ท่านค่ะท่านแรกท่านวิศวกรใหญ่ด้านบำรุงรักษานะคะคุณไพฑูรย์คุ้มวงดีค่ะ ท่านที่2นะคะผู้อำนวยการสำนักสำรวจและออกแบบคุณสมบัติเจริญพัฒน์ค่ะ และท่านที่3ผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมน้ำหนักยานพาหนะนะคะคุณโกศินทร์เจติยานนท์ค่ะสวัสดีทั้ง3ท่านนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะและสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่ทั่วประเทศตอนนี้นะคะย้ำว่าเราเป็นรายการสดค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีคำถามถึงกรมทางหลวงเรื่องถนนหนทางหรือว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักบรรทุกก็ได้โทรศัพท์มานะคะ02 275 4225และนี่คือทีมงานของกรมทางหลวงที่รอรับโทรศัพท์จากท่านผู้ชมอยู่ทั่วประเทศเราอยู่กันจนถึงประมาณบ่าย 3 โมงนะคะโทรศัพท์มาได้02 275 4225แจ้งเรื่องสภาพถนนหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรถึงกรมทางหลวงก็โทรศัพท์มาได้เลยนะคะเอาละค่ะเรามาขอความรู้กันก่อนจากท่านวิศวกรใหญ่ด้านบำรุงรักษานะคะคุณไพฑูรย์ค่ะให้ความรู้หน่อยว่าปัจจุบันเรื่องกฎหมายกำหนดน้ำหนักบรรทุกของเราทุกวันนี้เนี่ยเรามีกฎหมายหรือว่ามีระเบียบอะไรยังไงบ้างคะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะพูดถึงกฎหมายผมขอพูดถึงแนวคิดของกรมทางหลวงในการกำหนดกฎหมายก่อนนะครับ
ค่ะ
ทางหลวงของเราเนี่ยประกอบด้วย2ส่วนคือ1ส่วนที่เป็นถนนกับส่วนที่เป็นสะพานซึ่งแนวความคิดในการรับน้ำหนักก็มีความแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเรื่องถนนก่อนนะครับ สมมติว่าเรามีรถ1คันเนี่ย หนัก1,000 กิโล
ค่ะ
เราเป็นรถ4ล้อแต่ละล้อนี่ก็น้ำหนักที่กดลงไปคือ250กิโล
คือถัวเฉลี่ยกันไป
ครับถัวเฉลี่ยกันไปนะครับ
ค่ะ
เมื่อถ้าเราออกแบบให้สามารถรับน้ำหนักได้250 กิโลกรัม
ค่ะ
ครับแต่ตอนนี้เราอยากจะบรรทุก เป็น2ตัน
ค่ะ
เราจะทำยังไงวิธีการง่ายๆคือเราก็ไปเพิ่มล้อ
อืม
เมื่อถ้าจาก2ล้อจาก4ล้อกลายเป็น8ล้อ
ค่ะ
เมื่อเราเฉลี่ยแล้วมันก็ยังได้250เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นในการแก้ไขปัญหารถบรรทุกที่วิ่งบนถนนเนี่ย
อ๋อค่ะ
ส่วนมากเราจะเพิ่มล้อให้ไปเรื่อยๆเพื่อให้รับน้ำหนักมากขึ้น
อืม ค่ะ
แต่ในส่วนของกรณีสะพานเนี่ยมันยังมีความแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
ผมขอยกตัวอย่างดีกว่านะ กรณีที่เราอยากจะข้ามร่องน้ำเนี่ย
ค่ะ
เราเอาไม้ไผ่ ท่อนหนึ่งไปวางไว้นะฮะปรากฏว่าไม้ไผ่เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้90กิโลกรัม
ค่ะ
ถ้าคนหนัก100กิโลกรัมผ่าน มันต้องพัง
ใช่ค่ะ
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ลองคิดใหม่นะ ถ้าเกิดเราเอาคนหนัก52คน
ค่ะ
เดินผ่านมันจะพังไหม
อืม
อันนี้ต้องคิดนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคำตอบคือว่า มันจะพังก็ได้หรือไม่พังก็ได้
ค่ะ
แล้วแต่วิธีการเดินข้าม
อ๋อ
ถ้าเราเดินข้าม2คนคู่ๆกันไป
ค่ะ
มันก็จะพังแต่ว่าให้คนหนึ่งเดินไปเกือบถึงสุดทางอีกคนหนึ่งถึงเดินมันก็จะไม่พัง
อืม ค่ะ เรามาเทียบกับรถบรรทุกจะเป็นมุมไหนยังไงคะ
เทียบกันที่ว่าเมื่อไม่ว่าเราจะเพิ่มล้ออีกเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย
ค่ะ
สะพานมันรับได้เท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้นนะครับ
อืมใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้น หลักเกณฑ์ในการกฎหมายของกรมทางเนี่ยเราจะควบคุม2เรื่องคือน้ำหนักที่ลงเพลากับน้ำหนักรวมของรถบรรทุก
ค่ะ อ๋อเราจะดูตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าทราบว่ามีหลากหลายประเภทมากเลยแต่กฎหมายจริงๆเรากำหนดยกตัวอย่างคร่าวๆได้ไหมคะน้ำหนักบรรทุกที่อนุญาตตอนนี้
นะครับ ครับครับ อย่างเช่นรถทั่วๆไปที่เราเรียกว่ารถ10ล้อเนี่ย
10 ล้อเข้าใจง่ายสุดค่ะ
ก็ 25 ตัน
25 ตัน
นะครับอีกอันหนึ่งซึ่งตอนนี้ที่มีน้ำหนักสูงสุดคือรถ พ่วง7เพลา24ล้อ
ค่ะ
ตอนนี้เราให้53
53 ตัน
ครับ
นะคะจริงๆเรามีหลายประเภทมากเลย
มีเป็น10ประเภทเลยครับ
เป็น 10 ประเภทเลยเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเองก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้แต่ส่วนมากรู้กันอยู่แล้วแหละก็ต้องทำตามกฎหมายกำหนดนะคะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเราเน้นที่ถ้าเป็น10ล้อเท่าไหร่นะคะ
ครับ 25
25 ตันนะคะเอาละค่ะแล้วในส่วนของสะพานแล้วก็ถนนของกรมทางหลวงถามทางท่านผู้อำนวยการสำนักสำรวจและออกแบบบ้างคุณสมบัตินะคะ
ครับ
สะพานเอ่ยถนนเอ่ยของกรมทางหลวงเราเนี่ยรับน้ำหนักบรรทุกได้มากน้อยแค่ไหนคะทุกวันนี้
เออก็จริงๆแล้วเนี่ยประชาชนก็มักจะถามอยู่เรื่อยนะครับว่า
ค่ะ
ถนนของกรมทางเนี่ยรับได้กี่ตัน
ค่ะ
สะพานรับได้กี่ตันอย่างที่ท่านวิศวกรใหญ่ได้ให้คำแนะนำไปนะครับว่าในการกำหนด
ค่ะ
น้ำหนักบรรทุกเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับถนนด้วยสะพานด้วย
ค่ะ
นี่แนวทางของถนนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่ใช้ในการออกแบบ น้ำหนักที่ใช้ในการออกแบบทั่วไปจะเป็นน้ำหนักเพลามาตรฐานปกติแล้วก็คือ
ค่ะ
8.2 ตัน ซึ่งจะทำการบดทับได้จำนวนครั้งเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเป็น
ค่ะ
10 ล้านครั้ง 20 ล้านครั้ง
อืม
นะครับถ้าเกิดปริมาณ น้ำหนักของน้ำหนักเพลามาตรฐานเนี่ยหรือว่ารถที่ใช้ในท้องถนนเนี่ย
ค่ะ
มีน้ำหนักมากกว่านี้อย่างเช่น 10 ตัน 11 ตัน
ค่ะ
จำนวนที่จะบดทับได้เนี่ยมันก็น้อยลงนะครับทำให้อายุของถนนสั้นลง
อืม ค่ะ
ก็ทำนองเดียวกับเรื่องของการออกแบบสะพานก็ดีนะครับการออกแบบสะพานก็จะต้องคำนึงถึงเรื่องของน้ำหนักบรรทุกนะครับ
ค่ะ
น้ำหนักลงเพลานอกนั้นยังต้องพิจารณาถึงเรื่องระยะห่างของเพลาด้วย
อืม
นะไม่ใช่ว่าเอารถ มีเพิ่มจำนวนเพลาได้อย่างที่ท่านวิศวกรใหญ่ได้เรียนนะครับว่าถ้าเพิ่มจำนวนเพลาไปแล้วเนี่ยเพลามาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันก็ทำลายสะพานได้เหมือนกัน
ค่ะ ก็มีค่าเหมือนกันใช่ไหมคะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็คือว่ากฎหมายที่เรากำหนดออกมาว่ารถกี่ล้อกี่เพลาน้ำหนักเท่าไหร่นั่นแหละคือถนนและสะพานเรารับได้
ครับ
ถ้ามากกว่านั้นก็คือไม่ได้
ครับ
แล้วทุกวันนี้ที่เห็นถนนของกรมทางหลวงบางจุดเป็นร่องล้อ อันนั้นหมายถึงอะไรคะไปเจอรถน้ำหนักบรรทุกเกินหรือว่ายังไงคะ
ก็จริงๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็เพราะว่าเขาเรียกว่า rutting ก็คือการเกิดร่องล้อส่วนใหญ่แล้วก็มีหลายสาเหตุในการเกิดร่องล้ออย่างเช่นการเบรกส่วนใหญ่จะไปเกิดที่ทางบริเวณทางแยก
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
รถบรรทุกหนักมักจะวิ่งเลนซ้ายวิ่งเลนซ้ายปั๊บเมื่อถึงทางแยกเขาจะมีการเบรกเพื่อจะหยุดให้ทันนะครับก็จะเกิดร่องล้อน้ำหนักก็จะมากนะครับแล้วก็จะเกิด
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
bumping ของเขาเรียกว่าโค้งนะครับโค้งของ
อ๋อ
ผิวถนน
ไม่ได้หมายความว่าเกิดจากน้ำหนักบรรทุกเกินอย่างเดียวไม่ใช่ใช่ไหมคะอาจจะเกิดจากปัจจัยอื่นได้ด้วยนะคะทีนี้ขอความรู้เพิ่มเติมจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมน้ำหนักยานพาหนะคุณโกศินทร์นะคะว่าเราเห็นรถบรรทุกมากมายหลายประเภทแล้วเราก็มีด่านชั่งเอาดิฉันขอเรียกภาษาชาวบ้าน
ครับครับใช่ครับ ครับ
ครับครับ
นะด่านชั่ง
ครับ
รถบรรทุกประเภทไหนบ้างจะต้องเข้าชั่งที่ด่านชั่งคะ
คือครับตามประกาศผู้อำนวยการทางหลวงนะครับ
ค่ะ
รถบรรทุกที่บรรทุกกันตามท้องถนนเนี่ยต้องเข้าด่านชั่งทุกคันนะครับทุกคันต้องเข้าครับ
อ๋อทุกคันเลยเหรอคะ อืม
เพราะว่าตามประกาศผู้อำนวยการทางหลวงเนี่ยต้องเหมือนกับว่าอยาก เป็นการควบคุมรถ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มีการบรรทุกน้ำหนักเกิน
ต้องบรรทุกเท่านั้นถ้าเป็นรถบรรทุกเปล่าตีรถกลับอันนั้นไม่ต้องเข้าชั่ง
จริงๆต้องเข้าเพียงแต่ว่าเพื่อความบริสุทธิ์ใจบางทีเขาเป็นตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งข้างในเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรคราวนี้เขาก็อาจจะเปิดตู้ท้ายได้เปิดตู้แล้ว
อ๋อต้องเข้าด้วยเหรอคะอ๋อ อื มไม่รู้ว่ามีอะไรอ๋อ ค่ะ
ทางเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมสอบถามทาง ผู้จัดการด่านทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ
เขาจะบอกว่าคนขับเนี่ยเขาก็จะเป็นคนหน้าเดิมๆเพราะว่าเขาก็ต้องใช้เส้นทางนี้
ค่ะ คุ้นเคยกัน
หมายถึงว่าเขาใช้เส้นทางตลอด
ใช้เส้นทางนี้อยู่ค่ะ
เพราะว่าสมมติว่าเขาจะไปส่งของที่
ค่ะ
จากกรุงเทพไปเชียงใหม่เขาก็เจอหน้ากัน
ค่ะ เขาก็จะรู้ใช่ไหมคะ
บ่อยๆครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นทุกประเภททุกคัน
ทุกประเภท
ต้องเข้าชั่งหมดเลย
ต้องเข้าชั่งครับครับ
ค่ะแล้วทีนี้ด่านชั่งที่ว่าได้ข่าวว่ามีการแบ่งประเภทด้วยเอาภาษาที่ถูกต้องเขาเรียกสถานีตรวจสอบน้ำหนักรถบรรทุก
ครับ
มีกี่ประเภทคะทุกวันนี้
ตอนนี้ที่ สถานีตรวจสอบน้ำหนักทั่วประเทศมีอยู่
ค่ะ
ทั้งหมด70แห่งนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าช่วงแรกในการก่อสร้างเนี่ย เป็นการก่อสร้างที่ใช้น้ำหนักรวมทั้งคันนะฮะน้ำหนักรวมทั้งคันก็คือว่าเป็นท่านชั่งเดียวเขาเรียกว่าท่านชั่งเดียวแล้วก็พอรถบรรทุกเข้าไปชั่งเนี่ยก็จะออกเป็นน้ำหนักรวมไปเลยอย่างเช่นรถ25ตันใช่ไหม
ค่ะ หมายอ๋อทั้งคันอืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะออกมาเลยว่า25ตัน
ค่ะ
ครับคราวนี้พอมาหลังๆเนี่ยทางผู้บริหารได้ไปดูงานต่างประเทศก็เห็นว่า น่าจะเป็นน้ำหนักลงเพลา
ค่ะ
พอเป็นน้ำหนักลงเพลาขณะนี้ ด่านที่ทั้ง70ด่านทั่วประเทศเนี่ยจะมีน้ำหนักลงเพลาอยู่ที่22 ด่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ เพราะว่าเป็นไปตามที่ได้ออกแบบอย่างท่าน สมบัติท่านพูดไว้ก็คือว่าการออกแบบเนี่ยจะต้องคิดที่น้ำหนักลงเพลา
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ คราวนี้น้ำหนักลงเพลาก็จะรถเนี่ยก็จะแบ่งเป็น3ช่วง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น22ด่านที่เป็นน้ำหนักลงเพลาก็จะเห็นเลยว่ารถแต่ละคันเนี่ยแต่ละเพลาที่จะลงแต่ละช่วงช่วงหน้าช่วงกลางช่วงท้ายเนี่ยเท่าไหร่ก็จะออกเลย
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
ก็จะมีอย่างที่บอกว่าวิ่งผ่านปุ๊บก็จะมีตัวเลขขึ้น
ขึ้น
ที่จอให้เลยว่าน้ำหนักคุณเท่าไหร่
ใช่ครับ
ถ้าน้ำหนักไม่เกินก็ผ่านได้
ผ่านได้เลยครับ
แล้วถ้าเกินล่ะคะทำยังไงคะ
ถ้าเกินก็เจ้าหน้าที่ที่ด่านนะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ด่านเนี่ย โดยผู้จัดการด่านหรือหัวหน้าชุดเนี่ยจะ ดำเนินการจับกุม
ค่ะ
คราวนี้ก็ การดำเนินงานก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่ด่าน
อืม ค่ะ
ในการนี้การที่บรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ย ตามกฎหมายจะเป็นคดีอาญา
อ๋อค่ะ
จะเป็นคดีอาญาเนี่ยแล้วก็การกระบวนการเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ด่านจะนำผู้ที่กระทำผิดกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
นำส่งตำรวจท้องที่
อ๋อ
โดยมีเจ้าหน้าที่ที่ด่านกับตำรวจทางหลวง นำรถบรรทุกน้ำหนักเกิน
ค่ะ
ไปที่ สถานีตามท้องที่ที่เขาที่กระทำผิดครับ
ค่ะ เกินนิดเกินหน่อยเราไม่ให้ผ่านเลยใช่ไหมคะไม่มีประเภทพี่ผมเกินมานิดเดียวขอหน่อยเหอะไม่ห้ามเลยใช่ไหมคะ
คือ คือ บางครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะขอชั่งใหม่ <laughs> โดยเขา
<chuckles> ขอชั่งใหม่เอาเหมือนนักมวย <chuckles> ขอชั่งใหม่จนกว่าจะได้
จะขอลงจากรถเนี่ย <laughs> คือด้วยว่าตอนที่ก็เข้าใจผู้ประกอบการเพราะว่าตอนที่ก่อนที่จะออกมาจากโรงโม่หรือก่อนที่จะออกมาจากโรงงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ ที่คนขับเนี่ยเขาจะเอารถไปชั่งน้ำหนักก่อน
ค่ะ เขาจะมีที่ชั่งของเขาอยู่แล้วนะคะ
ครับ แล้วตอนที่เขาชั่งเนี่ยเขาลงจากรถเพื่อจะไปเอาตั๋ว
อืมค่ะค่ะ
ถูกไหมครับ ทีนี้พอเขา ตอนนั้นน่ะน้ำหนักมันไม่เกินถูกไหมตอนเพราะว่ามันเป็นรถเปล่า
อ๋อ แค่น้ำหนักคนเนี่ยนะ
น้ำหนักคนเพราะว่าตัวนี้เนี่ย80
<chuckles>
โลหรือ 90 โลมันก็เกินนะเพราะว่าแล้วเวลาจะออกจาก
เผื่อคนขับอ้วน <chuckles> อ๋อ
โรงงานหรือออกจากนั้นที่โรงโม่เนี่ยบางทีครอบครัวเขาก็มาด้วยนะฮะเพราะว่าตอนที่ชั่งเนี่ยเป็นรถเหมือนกับรถเปล่าถูกไหมครับ
ค่ะ อืมอาศัยมาด้วย ค่ะ <chuckles> ค่ะ
บรรทุกของอ่ะรถบรรทุกของแต่ไม่มีคน
ค่ะ ขออีกรอบอาจจะต้องลงจากรถหมดเลยถ้าอย่างนั้นให้ใช่ไหมคะ
ต้องลงเลยครับ ก็
<chuckles> ก็อนุโลมได้ก็ไม่ว่ากัน
ด้วยมนุษยธรรม ครับครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างน้อยคือเราทราบแล้วว่าทุกคันจะต้องเข้าชั่ง
ใช่ครับ
ถ้าคันไหนเกินกฎหมายกำหนดจริงๆนี่คือคดีอาญาเลยนะ
ครับ
อันนี้ดิฉันว่าผู้ประกอบการทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะคะทีนี้ในส่วนของปีนี้แหละทราบว่ามีการประกาศเขาเรียกว่าอะไรนะคะผ่อนผันน้ำหนักรถบรรทุกบางประเภทผ่อนผันอะไรให้ใครยังไงฮะ
ครับ ผ่อน ครับก็ตามประกาศผู้อำนวยการทางหลวงนะครับก็มีการผ่อนผันรถ7เพลา24ล้อเนี่ยให้สามารถบรรทุกได้58ตัน เพราะว่ารถประเภทนี้บรรทุกมันมา 3-4 ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องสิ้นสุดโดยจะต้อง
อืม
ลดน้ำหนักลงมาเพื่อให้ถนนเหลือ53ตัน
เหลือ
เพื่อให้ถนนใช้งานได้ดี
อ๋อ
เหมือนกับว่าตามที่ได้ออกแบบไว้
ค่ะ
คราวนี้พอ กรมทางหลวงก็เห็นว่าผู้ประกอบการอาจจะยังเตรียมตัวยังไม่ทัน
ค่ะ
ครับก็เลยผ่อนผันให้โดยขณะนี้ทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็ให้ทางขนส่งทางบกเป็นเจ้าภาพในการศึกษาขณะที่เราผ่อนผันเนี่ยเราก็ศึกษาว่าน้ำหนักที่เหมาะสมที่ควรจะบรรทุกเนี่ยควรจะบรรทุกเท่าไหร่เพื่อรองรับกับทางการเปิดเสรีอาเซียนนะครับ
ค่ะ จะมีผล อ๋อค่ะ
ครับ
เราผ่อนผันจาก53ตันเป็น58ตันผ่อนผันให้ต่อถึงเมื่อไหร่นะคะ
ใช่ครับ ถึงสิ้นปีเนี่ยครับก็ 31 ธันวาครับ
สิ้นปี 31 ธันวานี้ไม่มีผลกับถนนใช่ไหมคะเพิ่มจาก53เป็น58ดูแล้ว
ก็มีอยู่มี
มีบ้างก็มีบ้างก็มีบ้าง
<chuckles> มีบ้าง
บ้างฮะ
ครับมีบ้าง
ก็ต้องศึกษากันไปด้วยนะคะค่ะแล้วในส่วนของรถผู้ประกอบการทั่วไปที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะถามทางท่านวิศวกรใหญ่บ้างรถบรรทุกมีมากมายหลายประเภทเวลาเขาจะมาวิ่งบนทางหลวงของเราเนี่ยเขาต้องขออนุญาตอะไรก่อนไหมคะ
ครับ
คือรถบรรทุกปกติซึ่งอยู่ในมาตรฐานซึ่งเรามีอยู่เนี่ยไม่ต้องขอเลยทุกคันวิ่งได้ปกตินะครับได้ปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วไม่ได้เหมือนของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยที่เขาจะมีเช่นบรรทุกสารเคมีบรรทุกวัสดุไวไฟต้องขออนุญาตของเราไม่ต้อง
ไม่ต้องคือเราจะพูดเรื่องน้ำหนักอย่างเดียว
อ๋อเราน้ำหนักอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นรถพิเศษของหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจก็เหมือนกัน
นะครับครับ เหมือนกัน
วิ่งได้เลย
วิ่งได้เลยครับ
แล้วถ้าเขาไปมีปัญหาเราดูแค่น้ำหนักแต่ถ้าเขามีปัญหาอย่างอื่นเช่นวัสดุไวไฟหรือว่าสิ่งของสารเคมีก็จะเป็นของที่ไหนดูฮะตอนนี้
ก็ หน่วยงานอาจจะเป็นของมหาดไทยดูแลนะครับ
อ๋อจะเป็นส่วนนั้นไป
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นเราดูน้ำหนักบรรทุกอย่างเดียวจริงๆเลยนะคะและในส่วนของรถบรรทุกสิ่งของที่สูงเกินกฎหมายกำหนดล่ะคะอันนี้คือเราจะต้องมีขอบเขตอะไรให้เขาบ้างมีกฎกติกาไหมว่าสูงเท่าไหร่ยังไงถึงจะผ่านได้
นะครับ คืองี้รถสูงเนี่ย
ค่ะ
คือถ้ารถสูงแล้วน้ำหนักไม่เกินก็คงไม่ได้เกี่ยวกับกรมทางหลวงนะครับ
อ๋อ
นะครับ
คือหมายถึงว่าสูงได้แต่น้ำหนักคุณอย่าเกิน
ครับแต่ว่าไอ้ส่วนสูงที่เกินเนี่ยมีหน่วยงานหนึ่งที่ต้องไปขออนุญาตคือตำรวจหรืออะไรก็ตามนี่นะ
อื มค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นที่เราเคยได้ข่าวบางประเภทที่บรรทุกมาสูงแล้วก็เวลาไปลอดสะพานของกรมทางหลวงลอดสะพานลอยแล้วไม่พ้นชนจนสะพานลอยเราทรุดลงมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะดูเรื่องน้ำหนักแต่ความสูงนี่เป็นตำรวจ
ครับ ครับ
อ๋อจะเป็นในส่วนนั้นไป
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยวันนี้เราได้ความรู้เรื่องนี้กันแล้วนะคะว่าเรื่องของน้ำหนักบรรทุกนั้นเขามีกฎกติกามารยาทอย่างไรแต่ในแง่ของประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับถามคุณสมบัติหน่อยบางทีบางท่านอาจจะบอกว่าคุยอะไรกันไม่เห็นเกี่ยวกับเราเราไม่ได้เป็นคนใช้รถบรรทุกเราไม่ได้เป็นผู้ประกอบการผู้ใช้รถใช้ถนนเราน่าจะได้ประโยชน์อะไรจากการที่เรามีด่านชั่งตรงนี้บ้างนะคะ
ก็ ผู้ใช้โดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดมีด่านชั่ง
ค่ะ
การควบคุมน้ำหนักได้การทำลายถนนก็มีน้อยเพราะว่าการทำลายถนนนั้นหมายถึงการทำลายถึงยกกำลังสี่เขาเรียกว่าน้ำหนักบรรทุกที่เพิ่มขึ้นไปเนี่ยเพิ่มจากน้ำหนักออกแบบเนี่ยการทำลายเพิ่มขึ้นยกกำลังสี่
อื มค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งค่อนข้างจะสูงมากนะครับอย่างเช่นที่ท่านวิทยากรใหญ่ยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยรถบรรทุก10ล้อวิ่ง1เที่ยวเท่ากับรถเก๋งวิ่ง
ค่ะ
20,000 กว่าเที่ยวนะครับ
ครับใช่ครับใช่
โอ้โฮไม่น่าเชื่อนะคะ
มันเยอะมากนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
แต่ก็ถึงบอกว่าบางทีในการเก็บค่าผ่านด่านอย่างด่านมอเตอร์เวย์เนี่ยรถบรรทุกวิ่ง1ครั้งเนี่ยเราเก็บไม่กี่สิบบาทเองไม่ต่างจากรถเก๋งนะครับจริงๆแล้วการทำลายมากมายเหลือเกินนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ มากกว่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถึงเคยมีคนเสนอว่าน่าจะมีช่องทางสำหรับรถบรรทุกโดยเฉพาะในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสำรวจและออกแบบมีโครงการจะออกแบบช่องรถบรรทุกโดยเฉพาะไหมคะบ้านเรา
ครับ
จริงๆแล้วก็เคยมีโครงการของหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งของกระทรวงคมนาคมเหมือนกัน
ค่ะ อืม
เรียกสนคนะครับก็ดำเนินการอยู่เกี่ยวกับเรื่องการทำทักรูทนะครับในการพิจารณาที่จะทำได้หรือไม่ได้นะครับที่ปัญหาบ้านเรามันไม่ใช่การเดินทางจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง
สนค ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจะมีการบรรทุกของเนี่ยมันค่อนข้างจะวุ่นวายไปหมดคือระยะสั้นระยะไกลนะครับก็เส้นทางเนี่ยมันจะสลับกันไปหมดนะครับการจะทำทักรูทให้ไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วการดูแลในทักรูทเนี่ยก็ต้องมีการระบบควบคุมที่ค่อนข้างจะ
อืม
ทันสมัยนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดคือประชาชนก็จะต้องถูกเวนคืนนะครับแล้วทำทางเส้นใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ก็จะเป็นปัญหาแต่คู่ขนานสระบุรีนะหลายคนบอกว่าอันนั้นเหมาะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดูความเป็นไปได้ทีนี้ในส่วนของถ้าจะขอความร่วมมือผู้ประกอบการบ้างท่านผู้อำนวยการโกศินทร์มีอะไรจะฝากถึงผู้ประกอบการหน่อยไหมคะ
ก็อยากจะฝากนะครับเพราะว่าทุกท่าน เพราะว่าการที่บรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยก็เหมือนกับคือการขนส่งเนี่ยมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายใช่ไหมคนที่บรรทุกน้ำหนักเกินต้นทุนก็จะลดลงใช่ไหมแต่ขณะที่ภาระก็จะตกกับกรมทางหลวงเพราะว่าถนนก็จะเสียหายเร็วกว่าปกติ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ผู้ที่ขับขี่ผู้ใช้ทางร่วมเนี่ยอย่างพวก รถเก๋งหรือรถ ทั่วๆไป
ค่ะ
ก็จะต้องมานั่งคอยระวังหลุมบ่อกันเพราะฉะนั้นแล้วก็อายุของถนนก็จะใช้ได้ น้อย น้อยลงกว่าที่ได้ออกแบบเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะฝากให้ทางผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ย เคารพกฎหมายก็คือบรรทุกไม่เกินกฎหมายกำหนดครับก็
ค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็ปฏิบัติตามกัน
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็ปฏิบัติยังมีส่วนน้อยเพราะฉะนั้นเราก็ขอความร่วมมือกันด้วยแล้วทางท่านวิศวกรใหญ่ล่ะคะท่านอยู่ด้านบำรุงรักษาโดยตรงแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยถนนของเราจะต้องมาบำรุงรักษาอันเนื่องมาจากการบรรทุกน้ำหนักเกินนี่มากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็ยังมีส่วนน้อย ครับ
คือที่จริงงบของกรมทางหลวงปัจจุบันนี้
ค่ะ
งบบำรุงเนี่ยมากกว่างบก่อสร้าง3เท่า
โอ้เหรอคะ
3เท่าเลยนะครับ
<laughs> ต้องมาบำรุงมากกว่าก่อสร้างอีกค่ะ
3เท่า ของบำรุงเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าล้านนะครับมากค่อนข้างมากจริงๆประชาชนผู้ใช้ถนนเนี่ยจะมีความเดือดร้อนแต่ว่าเป็นความเดือดร้อนที่กระจายไปทั่วไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ถึงไม่มีใครร้องจริงๆจังๆที่จริงทุกท่านก็มีส่วนรับผิดชอบกับถนนเหมือนกันเพราะว่าถนนคือสมบัติของท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยู่ในบริเวณไหนก็ตามถ้าท่านเห็นรถบรรทุกเกินอะไรเนี่ยโทรศัพท์มาที่กรมทางหลวง
ค่ะ 1586 แจ้งได้เลย
นะ ครับ
586ได้
นะคะ
ท่านโกศินทร์ก็ยินดีออกไปจัดการ
พอแจ้งมาปุ๊บเรายังไงคะ
คือถ้าเป็นรถที่บนทางสายย่อยนะสายรองนะสายรองเนี่ยเราก็จะมีหน่วย
ค่ะ
spot check ที่คอยดำเนินการจับ
อืม
เหมือนกับตำรวจไล่จับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะเป็นของกรมทางเองเลย
ผู้ร้ายนะ จริงๆครับเพราะว่า เป็นของกรมทางครับส่วนกลางนี้ก็จะคอยจับกลุ่มซึ่ง
อ๋อ เหรอคะ อืม
ผลการดำเนินงานแต่ ปีที่แล้วก็ได้ 2,000 กว่าคันเลยนะฮะ
โอ้เหรอคะ
แล้วน้ำหนักแต่ละครั้งเนี่ยเป็นหลัก เท่าตัวจากที่อนุญาตอย่างสมมติว่าอนุญาตให้
โอ้โห แบบนี้ก็ไม่ไหว
50 ตันเนี่ย
ไปเป็นร้อย
100 ตันเลย
โอ้โหแบบนี้สมควรโดนจับนะเพราะฉะนั้นต้องฝากบอกพี่น้องประชาชนขับรถบนถนนของกรมทางหลวงเจอคิดว่าคันไหนน่าจะเข้าข่ายนะโทร1586เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงเราไปตรวจจับให้เลยนะคะเอาละค่ะแล้วช่วงนี้เรามาตามอีกหนึ่งประเด็นนะคะเมื่อคืนนี้ประมาณ
อันนี้ ถนนเราจะพังครับผม
3 ทุ่มก็มีเหตุสะพานต่างระดับหนองขามทรุดตัวลงมานะคะที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีแล้วก็เป็นข่าวคราวกันไปหลายท่านก็เริ่มมองมาที่สะพานของกรมทางหลวงมีปัญหาอะไรหรือเปล่ากำลังก่อสร้างทำไมเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นทราบว่าเมื่อเช้าทีมงานของกรมทางหลวงนะคะนำโดยท่านรองอธิบดีกรมทางหลวงฝ่ายบำรุงทางคุณสนิทพรหมวงศ์ท่านก็ลงพื้นที่เลยแล้วก็วันนี้มีข้อมูลจะมาชี้แจงให้เราได้ทราบกันนะคะตอนนี้ทราบว่าท่านอยู่ในสายพร้อมแล้วใช่ไหมคะสวัสดีค่ะท่านรองอธิบดีคะ
ครับผมสวัสดีครับคุณกนิกาครับสวัสดีครับ
ค่ะไปลงพื้นที่มามีอะไรจะชี้แจงกับพี่น้องประชาชนบ้างไหมคะว่าสะพานต่างระดับหนองขามทรุดนั้นเกิดจากอะไรคะท่านรองคะ
อ๋อครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ละกันนะฮะตรงนี้เป็นโครงการก่อสร้างสะพานต่างระดับหนองขามเนี่ยก็คือเป็นช่วงถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆก็คือเป็นช่วงแยกตัวแหลมฉบังนะครับก็คือเป็นขาที่ออกจากแหลมฉบังมุ่งหน้า
ค่ะ ค่ะ
ข้ามมอเตอร์เวย์แล้วม้วนลงไปมุ่งหน้าไปทางพัทยานะครับ
ค่ะ
ครับผมคือจริงๆแล้วสะพานตัวนี้เนี่ยตอนนี้ก็ก่อสร้างไปได้ประมาณ 63% ละแล้วที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้ช่วงที่เกิดเหตุเมื่อคืนนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่เรากำลังเทคอนกรีตนะครับทางโครงการก่อสร้างเนี่ยเทคอนกรีต
ค่ะ
ตัวโครงสร้างสะพานนะครับซึ่งตรงโครงสร้างสะพานตรงนี้ถ้าเราเรียกให้เห็นภาพง่ายๆก็เหมือนสะพานต่างระดับหลายแห่งอันนั้นก็คือเป็นโครงสร้างรูปกล่องนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ระหว่างที่ก่อสร้างเนี่ยนะครับ ก็คือ มันจะการเทคอนกรีตเนี่ยมันก็จะมี รถส่งวัสดุก็คือรถ เขาเรียกรถผสมปูน
ค่ะ
นะครับเพื่อเข้าไปในพื้นที่ แต่ระหว่างที่ขยับเพื่อให้ สามารถนำคอนกรีตขึ้นไปเทได้เนี่ย ตัวรถผสมปูนตัวนี้ก็ไปเกี่ยวกับตัวโครงสร้างของนั่งร้านนะครับ
ค่ะ
พอเกี่ยวโครงสร้างตัวนี้ก็เลยเกิด อุบัติเหตุขึ้นมานะครับในช่วงพริบตานะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ก็เหมือนที่นำเรียนไว้ว่าช่วงตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ข้ามมอเตอร์เวย์มาแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วช่วงตรงนั้นก็จะเป็นช่วงว่างที่เป็นพื้นที่ของต่างระดับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะไม่มีประชาชนอยู่สองข้างทางไม่มี ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนอยู่จะมีก็เฉพาะของคนงานก่อสร้างนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ตอนนี้คนงานก่อสร้างที่อยู่กำลังก่อสร้างอยู่เนี่ย ก็ได้รับอุบัติเหตุนี่นะที่ทั้งหมดเนี่ยก็9คน
ค่ะ
นะครับ9 คนก็มีบาดเจ็บเล็กน้อยตอนนี้กลับบ้านได้ละ
ค่ะ แล้วตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการสัญจรไปมาของประชาชน
ก็คือ 7 คนอีก2 คนก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับการสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนใช่ไหมคะท่านรองอธิบดีคะโครงการนี้
ครับผม นำเรียนว่าช่วงที่มันเกิด มีปัญหาตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นช่วงที่ข้ามมอเตอร์เวย์มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่อยู่บนพื้นที่ว่าง นะครับอยู่ตรงแคมป์ของโครงการเลยนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนสองข้างทางก็ไม่ได้รับผลกระทบนะครับคนใช้รถใช้ถนนก็ไม่ได้รับผลกระทบ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นอีกสักเมื่อไหร่คะโครงการนี้ถึงจะเดินหน้าต่อได้เพราะว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นเมื่อคืนก็คงจะต้องมีการตรวจสอบอะไรกันต่อ
นำเรียนอย่างนี้เนี่ยนะครับวันนี้เข้าไปก็ได้
ค่ะ
พูดคุยแล้วก็ประชุมแล้วก็ดูทั้งหมดและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่กรม โครงการของกรมทางหลวง บริษัทผู้รับจ้าง ในของกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเจ้าของงานนะครับมอเตอร์เวย์นะครับแม้แต่ในช่างเขตในช่างแขวงนะครับวันนี้ก็เข้ามาคุยร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตรงนี้เนี่ยหลังจากทราบสาเหตุแล้วก็ทำคู่ขนานกันเลย
ค่ะ
ในทางปฏิบัติก็คือ ให้เร่งเกี่ยวกับเรื่องของเคลียร์พื้นที่ที่เกิด อุบัติเหตุตรงโครงสร้างตัวนี้ออกนะครับแล้วในขณะเดียวกันก็ให้สำรวจตัวโครงสร้างข้างเคียงว่าตรงไหนมีผลกระทบในแง่ของความแข็งแรงอันนั้นก็แก้ไขเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ในวันสองวันนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็จะได้รับการเคลียร์เรียบร้อย
อ๋อค่ะก็สบายใจได้นะคะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะได้มาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้
นะครับ ครับผม ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีก็ฝากนำเรียนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนรับทราบด้วยนะครับเรื่อง
นะคะขอบพระคุณท่านรองอธิบดีค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านนะคะ
เหตุการณ์ตรงนี้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะท่านรองอธิบดีกรมทางหลวงฝ่ายบำรุงทางคุณสนิทพรหมวงศ์นะคะเมื่อเช้าท่านก็ลงพื้นที่เลยแล้วก็ประชุมกับทีมงานกรมทางหลวงทุกภาคส่วนเลยนะคะแล้วก็มาสรุปให้เราได้ทราบกัน มีคำถามท่านผู้ชมนะคะเมื่อสักครู่เราคุยกันเรื่องด่านช่างด้วยนะคะคุณวิสูตรจากภูเก็ตค่ะเสนอแนะให้รถพ่วงติดตั้งไฟด้านข้างทั้งตัวหัวลากและรถพ่วงเพื่อลดอุบัติเหตุเรามีกฎไหมคะทุกวันนี้
อ๋อ คงไม่มีอันนี้เป็นจะเกี่ยวข้องกับขนส่งนะมากกว่า
อ๋ออันนี้เป็นขนส่งของกรมการขนส่งทางบกนะเราฝากถึงเลยเผื่อชมรายการ คุณมงคลปราจีนบุรีค่ะท่านนี้บอกว่าอ๋อท่านนี้พูดเรื่องอยากจะให้ขยายถนน304กบินบุรีเนี่ยแหละช่วงที่เป็นปัญหากม
ครับ
27ถึง29กม 40ถึง42เขากำลังหาข้อสรุป
ครับ
ได้แล้วนี่ใช่ไหมคะ
ครับครับ
นะคะเดี๋ยวเรามีข่าวคราวความคืบหน้านำมาฝากคุณสมหมายไซน้อยท่านนี้ก็แจ้งเรื่องของไฟฟ้าดับนะคะ346หน้าหมวดการทางไซน้อยบริเวณช่วงหน้าหมวดการทางเลยนะไซน้อยไฟฟ้าดับตลอดเส้นทางถึงแยกนพวงศ์นะคะอันนี้แจ้งไปนะคะคุณสมบัติชลบุรีอยากให้จัดระเบียบรถบรรทุกโดยวิธีไหนก็ได้เพราะมีความรู้สึกว่าทุกวันนี้รถบรรทุกเยอะเหลือเกินสร้างความเสียหายให้กับถนนแล้วก็ยังเป็นอันตรายกับผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยอันนี้เป็นขนส่งเหมือนกันไหมคะ จัดระเบียบ <laughs> แล้วก็ปริมาณรถบรรทุกนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะคะหนองหางน้อยนะคะรถบรรทุกหนักใช้ทางหลวงหมายเลข24หมายเลข24ถ้าอ่านให้ถูกหมายเลข24เยอะมากทำให้ถนนเสียหายขอให้ตรวจสอบด้วยนะคะแล้วก็มีทางหลวงหมายเลข35บางกระดีแสมดำพระราม2ช่วงกม15สะพานกลับรถอยู่ไกลอันนี้อีกประเด็นหนึ่งนะคะคุณเอมอนสระบุรีอยากให้กรมทางหลวงตั้งด่านตรวจจับรถบรรทุกที่มาวิ่งเลนขวานะคะแล้วก็มีอีกหลายท่านนะคะฝากแจ้งมา21บริเวณช่องเขาขาสภาพถนนมีร่องล้อรถ10ล้อเยอะมากถนนเสียหายนะคะแล้วก็เอาเป็นว่าสิ่งที่ฝากมากรมทางหลวงวันนี้คงได้รับทราบแล้วแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็มีวิธีการบำรุงรักษาเส้นทางตลอดส่วนเรื่องของรถบรรทุกก็คงต้องบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมการขนส่งทางบกหรือกระทรวงมหาดไทยก็ต้องช่วยๆกันด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทั้ง3ท่านนะคะขอบพระคุณนะคะค่ะและขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการด้วยนะคะกลับมาพบกันทุกวันจันทร์ที่1และ2ของเดือนนะคะบ่าย 2:30 นค่ะและหลังรายการถ้ามีคำถามถึงกรมทางหลวงโทรศัพท์ได้นะคะ1586ค่ะวันนี้ดิฉันกนิกาปทุมชาติพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการทั้ง3ท่านนะคะและทีมงานกรมทางหลวงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หัวใจของงานกรมทางที่ได้สร้างเส้นทางทั่วไทย คืนวันแม้นานเพียงใดเราไม่ท้อ หนทางจะไกลเพียงใดยากแค่ไหนจะไปให้ถึง จะหอบรักและความห่วงใย มาให้เธอ กรมทางหลวงจะมุ่งมั่น สร้างสรรค์ด้วยความภูมิใจ